จบทุกปัญหาผมหงอก ไม่ต้องทนย้อมสีผม ไม่ต้องถอน ไม่เจ็บตัว ปลอดภัยไร้สารเคมี ด้วยผลิตภัณฑ์จาก AGENITY มีส่วนผสมของสารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติมากกว่า 20 ชนิด คิดค้นโดยทีมแพทย์และเภสัชกร ผู้มีความเชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะและเส้นผมโดยเฉพาะ และหากเมื่อเห็นผลลัพธ์ ก็สามารถหยุดใช้ได้เมื่อต้องการ นี่เลยค่ะ งานวิจัยเพื่อยืนยันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ลดผมหงอก AGENITY จากผู้ทดสอบจำนวน 100 คน พบว่าผมที่ขึ้นมาใหม่นั้นจะมีสีที่เข้มขึ้นกว่า 53% เฉลี่ยในระยะเวลา 1-3 เดือน และผมที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นจะมีสีเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ โดยการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ ลด ROS สะสม สาเหตุที่ทำให้เกิดผมหงอก รวมถึงป้องกันการเกิดขึ้นใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ หรือจะสั่งผ่านตรงนี้ได้เลย